คุณผู้ชมครับสัญญาณหมาหอนก็บ่งบอกให้รู้ว่าปู่ย่าตายายเดินทางมาจากเมืองนรกนะครับเพื่อต้องการที่จะมารับส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกหลานทำบุญอุทิศไปให้ในช่วงประเพณีบุญสารทเดือนสิบนะครับคุณผู้ชมครับ เมื่อพูดถึงประเพณีบุญสารทเดือนสิบหรือวันรับส่งตายายแล้วนะครับก็จะมีขนมที่เกี่ยวข้องกับ การทำบุญเดือน10นะครับ เขาจะมีขนมที่ นำไปวัดนะครับก็มีขนมพอง นะครับความหมายก็คือแทน เรือแพเป็นพาหะที่จะข้ามห้วงมหันนบหรือเดินทางไปสู่สวรรค์นั่นเองนะครับขนมพองนะครับก็จะมีลูกหลานญาติพี่น้องนะครับที่เตรียมซื้อขนมเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะเอาไปให้ผู้เฒ่าผู้แก่หรือเอาไปทำบุญที่วัดนะครับช่วงนี้ก็ขายดิบขายดีริมถนนตามร้านค้าต่างๆตามบ้านก็จะมี จำหน่ายขายกันทั่วไปนะครับเป็น ประเพณีบุญสารทเดือนสิบที่เราเชื่อว่านะครับยมบาลก็จะส่งปู่ย่าตายายที่ยังไม่ได้เกิดได้มารับส่วนบุญส่วนกุศลจากลูกหลานทำบุญไปให้นั่นเองนะครับ